ทำไมถึงเป็นขุยเยอะจัง
ตาค้อนค่ะ
ยี่ห้อ ยี่ห้อค้อนครับ
โอน
แล้วถ้าเป็นนกอะคะ จะเป็นขุยเยอะกว่านี้ไหมคะ
คุยกว่านี้อีก
อาจารย์
ฮะ
ถ้าเป็นนกคุยกว่านี้ไหม
ไม่เราก็อยากรู้ไงเธอได้สอนน้องด้วย
คือ มันขึ้นอยู่กับการที่เรา เซตตั้งค่าของเครื่องนะครับว่าแล้วก็ดอกการใช้งาน
อืม
ซึ่งตัวตัวไฟล์เนี้ยมันจะมีอักษรที่มันเล็ก
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ดอกเล็กในการกัด
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ดอกใหญ่ในการกัดเนี่ยตัวอักษรที่มันเล็ก อ่าจะเห็นได้ว่า ตัวชุดพวกนี้
อืม
มันจะกัดไม่ได้
มันก็เข้าไม่ถึงเออเข้าใจ
อืม
มันจะทำให้ตัวชิ้นงานนี้หักหรือแตกได้
อืม
เกิดความเสียหายนะฮะ ซึ่งเราก็เลยตั้งผมก็เลยตั้งตั้งค่าให้มันเป็นดอกดอก
หยาบหยาบ
ดอกเดียวก็คือดอกเล็ก ก็คือดอกสองมิล
อืม
ดอกสี่มิลมา
งานเล็กใช้ดอกสอง
ดอกหนึ่งมันใช้ได้นาน
อืม
ติวเริ่มเหมือนลูก
ไหม
มันมันมีเล็กสุดสองมิลเหรอ
อ่า เล็กสุดก็คือดอกหนึ่งมิลครับ
คน
อืม
แล้วใหญ่สุดอะพี่
ใหญ่สุดก็ที่ผมใช้คือ แปดมิลแต่ว่าที่นี่มีแค่หกมิล
แล้วแท้จริงมันใหญ่ไปถึง
ใหญ่สุดแปดมิลนะ
ใช่
ใหญ่สุดก็มีครับ
ใหญ่กว่านั้นยังมี
ครับสิบสองมิลก็มีฮะ
อืม
ซึ่งดอกแต่ละประเภทอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
ส่วนมากอ่ะเขาจะใช้เรียกดอกว่าดอก N มิล
อืม
หึ
ดอกเอ็นมิน
ดอก N มิล ดอก N มิลก็จะมีหลายประเภทแตกต่างกันไปแล้วแล้วแต่วัสดุที่เราอ่าจะจะจะกัดงานฮะไม่ว่าจะเป็นไม้เป็น
อืม
พาร์ทบูด
อืม
เป็นคอมโพสิตเป็นอะคริลิก
อันนี้ได้ทุกสินค้าเลยมั้ง
แล้วดอกดอกแต่ละตัวเราเลือกใช้ยังไงอะว่าเอาไปตัดผ้าบูตัด ไม้ตัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นดอกที่มันใหญ่ผมจะใช้วัสดุที่มันหนา ซึ่งมันจะประหยัดเวลา
อืม
นะครับซึ่งมันลงทีละ สามมิลสี่มิลได้เลย แต่ถ้าเป็น วัสดุที่มันบางหนึ่งมิลสองมิลอะคริลิกสามมิลหรือว่าแผ่น อะไรที่บาง ผมจะใช้ดอกเล็ก
อืม
ซึ่งมันจะไม่ดึงแผ่นขึ้นมา
อยู่ที่วัสดุ
แต่ถ้าใช้ดอกใหญ่มันจะมีผลต่อการ มันดึงแผ่นขึ้นมานะครับด้วยแผ่นที่มันบาง
แล้วที่เขาบอกว่าอะไรนะ ยิ่งหนาแล้วมันต้องใช้การเจาะลงไปชั่วโมงในการคิด ของเธออะคิดราคาเธออะ
ยิ่งหนายิ่งแพงครับ
เออ
วัสดุหยาบยิ่งแพงครับ
อืม
พาร์ทบูดเนี่ยเป็นวัสดุที่มันเนื้อนิ่ม
อืมอืม ก็ไม่
ก็ไม่แพงมาก
ก็จะไม่แพงมาก
ไม่แพงมากครับแต่ถ้าเป็นพวกอะคริลิก
แต่ก็แพง
คอมโพสิต
อืม
พวกนี้จะแพงครับ
สรุปเครื่องนี้ตัดอะไรได้บ้างพูดอีกรอบ
ไม้พันปูน
เครื่องนี้ตัดได้หมดทุกอย่างครับยกเว้นเหล็ก เหล็กมันก็จะมีดอกของมันแต่ว่าเราไม่ค่อยได้มีงาน
อืม
พวกนั้นก็เลยไม่ค่อยได้ได้ใช้ได้ใช้ดอก แต่ถ้ามีงานเหล็กหรือว่างานอลูมิเนียม ก็ต้องสั่งเข้ามา แต่ว่าจะใช้เวลากัดนี่นานหน่อย เพราะว่าพวกเหล็กอลูมิเนียมมันจะเป็นมันจะเป็นวัสดุที่มันแข็งมาก จะลงได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง มิล
ขนาดอะขนาดของไซส์
ขนาดของเครื่องอยู่ที่ สองห้าศูนย์คูณหนึ่งสองสามศูนย์
ตัดจุด
มาตรฐานเลยเนาะ
ครับ เป็นเท่าขนาดไม้ฮะ
อ๋อแต่ถ้าเครื่องเลเซอร์มันไม่ได้
ชอบไปไหม ใช่ใช่เออใช่เหมือน
แต่ถ้าชิ้นงานที่มันใหญ่มากกว่าเครื่องเลเซอร์ผมก็ต้องมาเข้าเครื่องนี้อยู่แล้ว
เข้าเครื่องนี้ก่อนก็ไปเครื่องนู้น
ครับ
ร้อนดีเนาะ
อันนี้ท่ออะไร
ฮะ
ท่ออะไร
ก็ดูด
ท่อดูดฝุ่น
ดูดฝุ่นดูดสิ่งพวกนี้
น้ำเย็นมากเลยอ่ะ
เข้าไปในนู้น
แล้วจริงไหมที่ว่าพลาสติกพอเป็นงบเนี่ยความขุ่นมันเยอะพอเป็นผ้าอาทิตย์ความขุ่นมันน้อย
ใช่พี่เพราะว่าเนื้ออันนั้นมันมันนิ่มกว่า มีอะไรสงสัยอีกไหมฮะ
ระวังคนท้องจะเป็นลมนะ
ไม่มีแล้วไหน
ถ้าเนื้อนิ่มยิ่งเป็นขุย
มึนมึนมึนเหงื่อแตก
ว่า ใช่ มันจะขุ่นเยอะแต่ถ้าอย่างพระอาทิตย์อย่างเงี้ยขุ่นน้อย
หมดแรง แต่ตอนท้องแข็งนี่ เมื่อยตลอดไม่อยากกิน
เป็นอันตรายกับปอดไม่ใช่
อันนี้กี่เดือนแล้ว